สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกคือเก่าจ้ะ นะคะพี่น้อง แดดเต็มฟ้าค่ะ เข้ามาในป่าแล้ว ฝนตก ตกดีดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เซาตกแล้ว มื้อนี้แดดออก ฝนตกสามมื้อ ช่วงนี้หิมะ เอ้ย บ่แม่นหิมะ พายุ <laughs> ช่วงนี้พายุเข้าจ้ะ มันสิตกเรียงมื้อเรียงอาทิตย์กันจ้ะพี่น้อง มา เข้าป่าหาเห็ดจ้ะพี่น้อง มาลุ้นอีกมื้อนี้สิได้สิหมานบ่ อุ้ย แดดแม่มาแดดคักแท้มื้อนี้ เบิ่งนี่ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงคักแน่อุบาทว์ โอ้ย ไปจ้าพี่น้องหาเห็ดก่อนจ้า นี่จ้าพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานข่อย มื้อนี้ เห็นบ่ นี่ โอ้ย มาดอกน้อยเด้เนาะ เห็ดเผิ้งน้อย โอ้ย เห็ดเผิ้งแดงน้อยจ้า ดอกแรกแหกหมาน นะ แหกหมานคักแหกหมานแน่ ดอกแรกก็ได้อะ หมานไปซะก่อน ไปจ้า เห็ดเผิ้งน้อย เห็ดเผิ้งแดงน้อยจ้า ไป ไปเรื่อยๆจ้า มันหมาน มันหมานเด้อ เจออีกดอกแล้ว เหลืองๆ บ๊อบๆ แวมๆ นี่ อุ้ย พี่น้อง อุ้ย ว้าย นี่จ้ะพี่น้อง เออ บ่ทันบานอยู่ อ่ะ ไว้ซะก่อนจ้า คันทันเอาดอก อ่ะ ปิดไว้ซะก่อนเนาะ มื้ออื่นยังสิเอา มื้อฮื้อยังสิเอาจ้า เบิ่งหน่อเขือง พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ นี่แหม มางามอุบาทว์แท้ เอ้า ข่อยอดเอาบ่ได้ ไปแกงใส่เห็ดจ้ะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ ออกหน่อ พุ้น น้องเอ้ย หน่อเขืองแหม พุ้นน่ะ อ่ะ ไปแกงใส่เห็ด อ่ะ เก็บเอาหน่อเขืองก่อน เห็ดบ่ทันได้อยู่ <laughs> เห็ดได้ดอกเดียว เอาหน่อเขืองก่อนจ้ะ ไป ไปหาเห็ดบัดนี้ พี่น้องเอ้ย พ้ออีกแล้ว เจออีกแล้ว น้องเต่าน้อย ตัวนี้น้อยน้อยมื้อนี้ นั่นนี่พี่น้อง มื้อนี้ตัวน้อยคักน้อยแน่ เอ๊ะ นั่นจ้ะพี่น้อง <laughs> เจออีกแล้วจ้ามื้อนี้ อ่ะ ให้โชคข่อยเด้อ เต่างับเต่าเงิบ พุ้น นี่จ้าพี่น้อง ตัวงามงามมื้อนี้ อ้าว เงียวเงียวเงียว โอ้ เงียว <laughs> อ้าว เงียว <laughs> พี่น้อง ข้อยเจออันเต่าน้อยมื้อนี้งามอีหลี เบิ่งนี่ อ่ะ ให้โชคให้ชัยเด้อ พุ้นเพิ่นเหี่ยวเบิ่งพี่น้อง อ่ะ เหี่ยวออก พุ้น เห็นบ่ อ่ะ ข้อยบ่เอาเจ้าไปไสดอก ข้อยเอาเจ้าไว้ป่าของเจ้าคือเก่า อ่ะ โชคดี โชคดีเด้อ อ่ะ ไป ไปหั่น ไป ไปไผไปมัน โชคดี โชคดี นะ ไปแล้วบัดนี้ ไป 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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ อ่ะ ไป ไปไผไปมัน โชคดีเด้อ ใช้ชีวิตในป่า เอาไปเลี้ยงในบ้านบ่ได้จ้า น้องอยู่ในป่าตลอด เป็นเต่าป่า เต่างับ เต่าง่อย <laughs> ไปจ้า ไปโชคดี ข้อยไปหาเห็ดต่อกันดอกบาดที่นี่ พุ้นน้องเขาไปแล้วจ้า ไป หาเห็ดต่อจ้า เจอเห็ดเหลืองกระทารัดจ้า นี่เห็ดเหลืองกระทารัด ดอกแรกมื้อนี้ จ้ะ ไป นั่น ไปหั่น ไปต่อจ้ะ มีอีกบ่ คืออึดแท้เนาะมื้อนี้ ย่างมาโดนมาไกลแล้วก็บ่ทันได้พ้อ อันนี้ โอ้ย นี่เด้ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่ง นี่ อัน ดอกที่สองนี่ นี่ มีอยู่ดอก มีอยู่ดอก อย่าว่าบ่มีเถาะ บ่ทันพ้อซื่อๆ จ้า เพิ่งเข้ามา นี่ โอ้ นี่ดอกหนึ่งจ้า พี่น้อง นี่ นี่จ้า เห็ดเหลืองกระทารัดนะคะนี่ เห็ดกระทารัดสิมีสีเหลืองสีฟ้านะคะ แล้วก็มีสีชมพู อ่ะ อิหยังนอนุ่นๆ นี่แม่นบ่นอนี่ อุ้ย แม่นอีหลีนั่น เห็ดเหลืองกระทารัดจ้ะ พู้นดอกหนึ่งอยู่ในพุ้นหั่น พุ้น ก็น่ะ หมุนเข้าไปเอาจ้ะ โอ้ย น้ำกัน น้ำ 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 หมุนก่อน โอ้ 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 พี่ มันอยู่ในพี่ อึบ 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 ดอกงามอยู่ ในบันไดกะหมุน พู้นดอกหนึ่งอยู่ในเบ็ดเปิงเคิงอยู่ โอ้ย หมุนบ่ได้ดอก ดอกนั่น มันอันนั้นโพด มันในโพดจ้ะ เอาแค่ได้ ในโพดก็หมุนเข้าไปบ่ได้จ้า ออกไปหั่น อุ้ย นั่นดอกหนึ่งจ้าพี่น้องนั่น เฮ้ย เห็ดอันนี้จ้า โอ้ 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 นี่จ้าพี่น้อง เห็ดอัน โอ้ย เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งจ้า เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขาว ไป เบิ่งอีกกันนะจ้า ฟังทางนี้ นี่บ่ เจออีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยแท้นี่ เห็ดเผิ้งขาวนี่ ดอกน้อยคัก นี่ อ่ะ น้อยก็เอาจ้ะ ดอกน้อยก็ได้ตื้มกัน นี่เห็ดเผิ้งเหลืองน้อยอีกดอกหนึ่ง อ่ะ โอ้ย มื้อนี้ก็เจอแต่ดอกจังซี่แท้ โอ้ย อ่ะ จ้ะ เห็ดเผิ้งแดงน้อย เหลืองน้อย ไป คือเจอแต่ดอกจังซี่แท้เนาะมื้อนี้ พี่จ้าพี่น้อง มาเจอดอกใหญ่แล้ว พี่ แฝดอย่างดีจ้า นี่ แฝดอย่างดีเลยพุ่น โอ้ พี่น้องจ้า เห็ดเผิ้งแฝดจ้า เห็ดเผิ้งแฝด พุ่นน่ะ เออ มางามแท้จ้า แฝดคักแฝดแน่ พี่น้อง งามอุบาทว์อุบาย เห็ดเผิ้งขาวแฝดจ้า มื้อนั่นก็ได้แฝด มื้อนี้ก็ได้แฝดอีกจ้า อ่ะ เกิดใหม่เด้อปีหน้า งาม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 เลยพี่น้องจ้า เห็นบ่ กะไลดอกใหญ่อยู่เด้ล่ะเนาะ งานสิบ่หมานก็เริ่มมาแล้ว เริ่มสิหมานแล้วจ้า ไปหาเบิ่งอีกจ้าพี่น้อง ดอกอ่อนๆ จ้ะ ดอกน้อยๆ อ่อนๆ เอาอยู่ มันได้แก่แล้ว เห็ดเหลืองทารัด ไป ย่างนำทางเนี่ยจ้ะ มื้อนี้แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ แดดจนข่อยเหลี่ยมตา ไปเรื่อยๆ จ้ะ แดดก็อดเอา ดอกนี่ไหม น่ารักแท้ ตกเปาะอยู่นี่ น่ารัก น่ารัก <laughs> อยู่ผู้เดียวนี่ โอ้ย <laughs> ดอกสั่นๆ อ้อเปาะ จ้ะ ไป อยู่ผู้เดียวนึง บ่มีหมู่จักดอก น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ข่อยว่าแม่นน้ำสิบก แฮงหลายกว่าเก่าพี้ ขึ้นมาฮอดพี้ละ อุ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง นั่นน่ะ เบิ่ง แม่นหมดจ้าพี่น้อง มื้อนั้นข่อยว่าพุ้น ข่อยย่างลงไปพุ้นอยู่ มื้อนี้ย่างลงไปบ่ได้ นึกว่าสิบก แฮงขึ้นมาหลายกว่าเก่าพี้ ขึ้นมาโน่นแล้วจ้า น้ำแจ่งค่ะพี่น้อง น้ำแจ่งอเมริกาจ้า น้ำแจ่งท่วมป่าเห็ดข่อยจ้าพี่น้อง พุ้น แม่นหมดเลยในป่านั่นจ้า เอ้ย ปะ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  สิมาอีกอยู่เด้นี่ฝนนี่จ้าพี่น้อง แดดแดดแบบนี้ฝนสิมาอีก น้ำขึ้นหลายคักจ้า ไปหม่องใหม่ดอก หม่องนี้ไปบ่ได้แล้ว ท่วมคักท่วมแน่จ้า พี่น้อง ย่างมาหม่องนี้ก็ไปบ่ได้จ้าพี่น้องเอ้ย สิไปทางใดล่ะข่อยบาดที่นี่ พุ้นน่ะ พี่น้อง ย่างลัดบ่ได้เลย ขึ้นแฮงขึ้นคักเลย มื้อนั้นยังว่าย่างหม่องนี้ได้อยู่พุ้น ไปทางไปนำทาง พุ้นไปพุ้น บาดนี้ย่างบ่ได้เลยพี่น้อง ขึ้นคัก ท่วมทางคักจ้า พุ้นเบิ่งในป่า มีตั้งแต่น้ำจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ พุ้น ท่วมไปหมดเลยค่ะ เอ้ย น้ำขึ้นสูงคัก น้ำแจ่ง น้ำแจ่งอเมริกาขึ้นสูงคักจ้า ไป ข่อยสิได้กลับคืนไปหม่องใหม่แล้ว เอ้ย หม่องเก่าละบาดที่นี่ มา ไปบ่ได้แล้วจ้า กลับคืน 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 น้ำท่วมโคกอเมริกาจ้าพี่น้อง เอ้ย เพิ่งมีปีนี้ปีแรกอะ ข่อยมาอยู่ 10 กว่าปี เพิ่งสิพ้อปีนี้จ้า น้ำท่วม น้ำท่วมป่าเห็ดจ้า เอ้ย เพิ่งเคยเจอ เพิ่งเคยเจอ ไป ไปหาเห็ดหม่องใหม่ข่อยบาดที่นี่ หม่องนี้ไปบ่ได้แล้วจ้า ข่อยเลี้ยวเข้ามาเห็น เห็ดคทารัดอยู่นี่อีกดอกหนึ่งนั่น นั่น ข้างในนั่นนี่ เฒ่าแล้ว โอ้ย เฒ่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว นั่น ไป เอาแล้วก็เอาไปเป็นหมู่กัน แข็งๆ อยู่ดอก ไป ไปต่อจ้า เดี๋ยวเห็นดอกหนึ่งน้อยๆ อยู่ข้างในพุ้น ก็น่ะ เข้าไปบูเอากันน่ะ จ้ะ ดอกกำลังงาม เห็ดเผิ้งข้าวกำลังงาม มีอีกบ่น้อ โอ้ย มีกระปิดกระปอยแต่น้อมื้อนี้ ไป มีอีกบ่ มีอีกบ่ เป็นกระปิดกระปอยเนาะพี่น้อง มื้อนี้เห็ดข่อย เอ้ย จ้ะ ไป ไป พี่น้อง ไปต่อจ้ะ เนาะ นี่ดิดอกหนึ่งไหม ว่ากระปิดกระปอยพันพ้อแล้วจ้า พ้ออีกนี่ นี่จ้ะ บ่ อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่งนั่น เคียมๆ กันนี่ นี่จ้ะ ว่ากระปิดกระปอยพันพ้อ นั่น ไป เห็นบ่ ตื่มกันอยู่จ้ะ เริ่มหมานแล้วล่ะ ไป ไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย สะออนแต่หน่อเขืองนี่ล่ะจ้า เบิ่งแน่ เอ้ย เบิ่งแน่ งามอุบาทว์ เบิ่ง เอาแต่เขืองนี่ล่ะไปแกงมื้อนี้ เห็ดคือสิบ่หมาน เฮ้ย นี่เบิ่งแน่ หน่อเขืองแหม จ้ะพี่น้อง เห็ดคือบ่หมานเนาะมื้อนี้จ้ะ เอาแต่หน่อเขือง นะ ไปแกงใส่กันจ้ะ นะ หาเบิ่งเห็ดอีกกันนะ พี่น้อง พอเลี้ยวเบิ่ง เลี้ยวเข้ามา คือเห็นเป็นสีฟ้าๆ แม่นอีหลีจ้านั่น เอ้ย หงายปากหงากอยู่หั่น แสดงว่า อันกวางเดียมาเตะขึ้นไว้ นี่อยู่ในพี้จ้า หงายปากหงากอยู่นี่ อุ้ย ดอกงามหายจ้ะ พวกนี้ ดินทองๆ บ่แม่นจ้ะ นี่มึงนี่ เตะไว้เบิ่งจ้ะ ดอกงามอยู่ นี่ มื้อนี้ได้ดอกแรกนี่ ดอกแรกแหกหมานจ้ะ มึงเนี่ย เห็ดอันคทารัดสีฟ้าจ้า พุ้น ย่างไปทางพุ้น คาเทียมันมีพ้ออีกพุ้น เห็นบ่มุมๆ คือสิแม่นอยู่ ไป ย่างไปทางพุ้นจ้าพี่น้อง เห็ดคทารัดดอกแรกมื้อนี้จ้า ดอกงามงาม เบิ่งแน่พุ้น ไป ย่างอ้อมไปทางพุ้นจ้า นี่จ้าพี่น้อง นี่ แม่นอีหลีอยู่จ้า นั่น สองดอกเฮียงกันน่ะ โอ้ย หนามเกาะหัวข่อย โอ้ย หนามเกาะหัว เกาะหมวก นี่ สองดอก มีดอกน้อย ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกนี้พัน อ่ะ ดอกนี้บ่เอาจ้ะ น้อยอันนี้แล้ว ได้ละ มีดข่อย จ้ะ ดอกงามงามมื้อนี้ นี่จ้ะพี่น้อง งามอยู่มื้อนี้ สองดอกแล้วจ้ะ ไป อุ้ย นั่นดอกหนึ่งจ้ะ น้อง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย หนามเกาะหัว ขอโทษเด้อจ้า บูหนาม โอ้ โอ้ นี่จ้ะดอกหนึ่ง นี่จ้ะ ได้สามดอกแล้วมื้อนี้ นี่จ้ะ เห็นบ่ สามดอกแล้วเด้อนี่ หมานอยู่ หมานอยู่จ้ะพี่น้อง ไป หาเบิ่งอีกจ้ะ พี่น้อง ข่อยเหลียวเข้ามาเห็น เห็ดคทารัดสีฟ้าพุ้น ในพุ้นจ้ะพี่น้อง อยู่เหง้าไม้พุ้น เหง้าสนพุ้นจ้ะ อยู่ในแท้พี่ อยู่ในเหง้าสนพี่ สองดอกจ้ะ เออ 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 โอ้ พี่น้องมึงเนี่ย ในเป็นไดข่อยกะหมุน นี่จ้ะ โอ้ โอ้ย ขอหมุน ขอหมุน เห็นเห็ดบ่ได้จ้ะ หมุน นี่จ้ะ เออ เอ้ย สองดอกจ้ะ นี่ งามอุบาทว์อุบายจ้ะ งามคักมื้อนี้จ้ะ นี่ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้หมานเห็ดอันนี้จ้ะ มื้อนี้ข่อยหมานเห็ดอันคทารัดจ้ะพี่น้อง ห้าดอกจ้ะ อุ้น ได้แล้ว ได้แล้ว หมานแล้วจ้ะ ไปหาเบิ่งอีกจ้ะพี่น้อง พี่น้อง นี่อีกดอกนึง โอ้ย คือหักเนาะ หัก ดอกงามๆ โอ้ย โอ้ย จ้ะ มา มีอีกบ่หั่นน่ะ มื้อนี้ก็พอได้แกงอยู่ค่ะพี่น้อง นะ แกงหน่อยนึงแล้วละจ้ะ ได้หม้อหน่อยนึงแล้วนะ คันหาเบิ่งอีก คันบ่มีก็สิเมือจ้ะ เดี๋ยวเห็นเห็ดมันปูอีกจ้ะพี่น้อง นี่อยู่ข้างทางย่างนี่ นี่ เดี๋ยวเห็นพ่ออมอยนี่ นี่ หม่องนี้บ่เคยเกิดจักเทื่อก็เกิดนี่ โอ้ จ้ะพี่น้อง นี่ เอ้ย บ่ ดอกงามๆ หม่องนี้คือข้างทางเด้จ้ะนี่ บ่เคยเกิดจักเทื่อ โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง นี่บ่ ดอกอีไหนนี่แม่นหยังนี่ โอ้ย ยื้อถึงมัน โอ้ย อันนี้ นี่เห็ดอีหยังบ่นี่จ้ะ บ่แม่นมันปูจ้ะ สามดอก หม่องบ่เคยเกิดก็เกิดได้ปีนี้ เห็ดมันปู หม่องเคยเกิดอยู่กะบ่เกิดก็มี มาเกิดหม่องใหม่จ้ะ นี่ เห็นบ่ อยู่ข้างทางอีหลีจ้ะ ได้แกงหนึ่งแล้ว ได้หม้อหนึ่งแล้วเด้ ไปะ อยู่ข้างทางอีหลีบ่ เดี๋ยวเห็นเหลืองไอ้มอยจ้ะพี่น้อง ไปต่อค่ะ โอ้ เห็ดมันปูอีกแล้วจ้ะ โอ้ย มาอยู่ห่างๆ กัน อยู่ห่างๆ กันแท้ สองดอก จ้ะ สองดอก สองดอก อ่ะ เติมกันจ้ะ พอได้อยู่ พอแกงอยู่จ้ะ นี่อีกบ่ เป็นห่างๆ จ้ะมื้อนี้ ไป สิเมือดอกจ้ะพี่น้องนะ ได้แกงอยู่จ้ะ รวมกันแล้วนะ ได้หม้อหนึ่งจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ เมือก่อน